การเป็นโซวอนนะคะ ก็ทำให้เราเจอกับประสบการณ์ที่กูเรียกว่าประสบการณ์ช่าง
ทาง
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
คลิปที่แล้วนะคะเราอัพเรื่องซีเรียสไปนะคะ คลิปนี้ก็เลยว่าจะแทรกด้วยเรื่องที่ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ใครหลายๆคนก็น่าจะ relate ได้กับเรื่องนี้นะคะ อยากจะแนะนำเพื่อนสนิทของเราคนหนึ่งนะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเสียงกันมาบ้างในหลายๆคลิปนะคะ ก็คือนางก็ไม่เคยโผล่หน้ามาเลย แต่ว่านางก็อยู่หลังกล้องตลอด
สวัสดีค่ะ ชื่อกิมนะคะ
มีเรื่องหนึ่งที่คล้ายกันมากๆ ก็คือเรื่องราวของการเป็น
โซวอนค่ะ
<laughs> โซวอนคืออะไรคะสคริปต์เพื่อนน้องๆเขาแบบว่าเกิดไม่ทันตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อืม เป็นชื่อแฟนคลับของวง Girl Group ที่เกาหลีก็คือ Girl Generation นั่นเอง
ใช่หรอค่ะ เป็นวงที่
อืม เราโตมากับเขา
ก็คือไม่มีแล้ว <laughs> เราเล่นค่ะ ก็ยังมีอยู่นะคะ เขาแค่แยกย้ายกันไปทำภารกิจของตัวเองนะคะ เราเริ่มชอบ Girl Gen มาตั้งแต่ให้ทายว่าเพลงอะไร
Kissing You
เก่าไปวะ
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ย Kissing You เนี่ยตั้งแต่สมัยกูแบบว่าป.5 ป.6 ก็ยังไม่ทันนะคะ กูเริ่มชอบตั้งแต่เพลงที่หลายๆคนน่าจะได้ยินกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็คือ
จี
Genie
จินนี่เหรอ
Genie
เช้าก็กูอีกเอ
ช้ากว่านั้น <laughs> จีก็คือดังกันทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนั้นกูยังสงสัยอยู่เลยว่าเนี่ยแบบ
อ
คนนี้เป็นใครอ่ะ
วันหนึ่งพี่ชายวิ่งมาบอกว่ามีวงเกาหลีวงหนึ่งสวยมาก
อืม
เอา MV Genie มาให้ดู
พี่นนท์เนี่ยนะ
จำได้ว่านางท่อนของทิฟฟานี่อะ
DJ, put it back on.
เอ้ยพี่ชอบคนนี้อะไรเงี้ย
อืม
หลังจากนั้นก็คือมันเลิกชอบไปแล้วอะแต่ว่าทิ้งอารยธรรมให้กูชอบมาอีกประมาณ10
อ่ะ
ปี
สมัยก่อนอ่ะกูชอบกับมิกาเซ่เว้ยแล้วหวานฟิกกับมิกาเซ่ แล้วสมัยก่อน
ไอ้เหี้ยมี fic ก็มีกัน
จริงจริงแบบคู่แบบ
fic แบบคู่อะไรเงี้ย
ซิสก้ากับเฟฟังเกลอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าช่วงนั้นอะคือเหมือนรู้จักจากรู้จักเพลงจีแล้วเพื่อนอะก็แบบกิ๊ดอะไรเงี้ยแบบวิทิฟฟานี่แทยอนอะไรอย่างเงี้ยกูแบบ
ใครวะแม่งไม่เห็นสวย
ตอนนั้นอะสมัยก่อนแบบกูอะไปอ่าน fic แล้วกูก็ไปเจอเว้ยมันเขียนวงเล็บว่า SNSD ซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันย่อมาจากสัญญาชินแดแล้วก็ชอบจาก fic อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นคือสมัยเพลงอะไรอะ
ตอนนั้นประมาณมสองก็จีนั่นแหละก็
นี่คือเรานับไทม์ไลน์กันจากเพลงนะคะ เพราะว่าก็จำปีพศไม่ได้แล้ว แต่จำเพลงที่ออกมาช่วงนั้นได้
เออ
ตอนแรกกูเมนยูริไม่น่าเชื่อ
อืม
ตอนนี้ชอบแทยอนทั้งใจ <laughs> เป็นแฟนคลับ Girl Gen นะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักบอร์ดบ้านที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อืม
<laughs> ก็คือบอร์ด sochifanclub.com นะคะ บอร์ดนี้ก็ <laughs> เราก็มีประวัติศาสตร์อะไรกับมันมากมายทีเดียว
จริง
<laughs> อยากจะบอกพี่ปูชิ พี่ปูชิคงไม่ได้ดู
พี่ปูชิที่แบบพม่าพม่าพม่า เขาทวิตเขาชอบแบบเออ
พม่าพกีนพี่ปูชินะคะ ก็เป็นแอดมินบอร์ดคุณแม่แห่งวงการ
อืม สมมติมีดราม่าพี่ปูชิจะมาแบบบ้าเหรอไม่ตีกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> เป็นผู้ไก่เกลี่ยผู้แยก
เออผู้ไก่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็แยกย่อยเป็น sub แบบมี fan fiction
เออ
มีขายของมีข่าวทั่วไป่
ใช่ ใช
อะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีห้องประจำของเรานะคะ ที่
อืม
สิงบ่อยที่สุดก็คือ
fan fiction subset ใน fan fiction ก็จะมี NC
บางคนก็คือสมัครเว็บนั้นเพื่อห้องเดียว พี่ผู้ชีเนี่ยก็มีกฎว่าภายในห้องมืดเนี่ยนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 นะก็จะ
ห้ามเข้า
ห้ามเข้า แต่ทำไมฉันก็รู้ว่าทุกคน
ละ เข้า เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันมึง
เขาจะมีกฎประมาณว่าคนที่เข้าห้องมืดได้อะจะต้องเหมือน verify ตัวเองอะ
ใช่ต้องเหมือนเป็นสิบ
มันจะมีห้องแนะนำตัวเอง
อ่าใช่
แล้วมึงอะต้องไปแนะนำตัวเองในห้องนั้นว่ามึงอายุเกิน 18 แล้วเขาจะแบบกดผ่านให้มึง
ใช่ มันจะมีเหมือนเป็น member แล้วก็ขึ้นเป็นบวก
หาวิธีเข้าได้ยังไงนะคะในเมื่อเราไม่ได้อายุเท่า 18
อืม มึงเข้าไง ของกูอ่ะเพื่อนอ่ะสมัครใหม่เว้ยแต่ว่าไปแนะนำตัวว่าอายุ 22
อ้าวเชีย
ต้องขอโทษทางแอดมิน
ไอ้เหี้ยนี่คือแบบมาสารภาพบาปของกูซาบซ่ากว่านั้น แต่ก่อนละมันจะมียุค BB อะมึง BB ที่มีพิน BB อะไรเงี้ยแล้วกูแม่งเหมือนจะได้กรุ๊ป
เออ
BB
อืม
ของพวกโซวอนอะแต่น่าจะแลกกันจากในกระทู้หรืออะไรไม่รู้อะ
สวอนอืม อืม
แล้วกูก็เข้าไปในกลุ่มนั้น แล้วก็ทำไงมาไงไม่รู้ว่ากูได้ยูทของพี่คนหนึ่งจำไม่ได้ว่ามีใครขอเขาหรือเปล่าว่าแบบอยากเข้าห้องมืดอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็แบบแบ่งยูทดูแบบเป็นคนเหลือขอมากเลยอะ
เออ อืม
ขอยืดหน่อยค่ะ
พอเราเข้าห้องมืดได้นะคะ ความบันเทิงก็ตามมาค่ะ มึงทำอะไรบ้างอ่ะ มึงทำอะไรในห้องมืดบ้าง
ก็ไม่มีอะไรว่าก็แค่ไปอ่านฉาก erotic
โคตรเหี้ยกูเคยมี
เนี่ยนะ
moment หนึ่งอะที่กูอะไม่ได้อ่าน
อืม อืม
fic เรื่องเต็มอะแต่เข้าไปในห้องมืดเพื่อ
อ่านเฉพาะฉากนั้น
อ่านเฉพาะ NC เฉพาะ
อ่าน
NC อะการเป็นโซวอนนะคะ ก็ทำให้เราเจอกับประสบการณ์ที่กูเรียกว่าประสบการณ์
ช้างเย็ด
หลายๆอย่างในชีวิตวัยเด็กมองย้อนกลับไปกูก็แบบกล้าเนาะกูนี่กล้าเนาะ
ไหนเล่าดิ
มึงเคยตีกับเอลปะ
ไอ้เชี่ยใช่
เพื่อนกูเป็นเอลเพื่อนสมัยประถมแล้วอะแล้วก็แบบมันค่อยสนิทกันมาก
อืม สมัยก่อนมันจะมีแบบ
ใช่
ดงเฮ
สยามโซ
ยุนอาเออสยามโซนโคตรผีอ่ะ
น สยามโซนตีกันคือเพื่อนอะเลิกคบไปแล้ว <laughs> เพราะเรื่องเนี้ยเพราะแบบมันด่า
เออ
Girls' Gen อะแล้วเราก็แบบเหมือนไม่ยอมอะด่าศิลปินที่เรารักเราก็เลยด่ามันกลับ
อืม
จนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันเลยนะ
แต่กูมีเพื่อนเป็นเอลแต่ว่าเป็นเอลที่น่ารักเป็นเอลที่ชอบ Girls' Gen ด้วยเออี
เฮ้ยกูก็ม
เอออันนั้นนะคือแบบคือ
คนละเผ่าพันธุ์แต่ว่าอยู่ด้วยกันได้
เออ
เคยไปดูคอนเสิร์ตไหมคะ
เคยคอนรวมไปครั้งเดียวเองแล้วแบบครั้งสุดท้ายที่มีคอนรวมไม่ได้ไปเว้ยที่แบบ เป็นก้าคนสุดท้าย
กูว่ากูไปตอนเด็กๆกูเคยไปคอนที่ราชมังแล้วจัดที่ราชมังอะ
ราชมัง
เฮี้ยมากอะ
ซูเปอร์จอยป่ะ
MBC
MBC อ๋อไม่ใช่
MBC MBC แบบเก่ามากนานมากแล้วรวมแบบหลายวงมากที่ราชมังอะคือเฮี้ยมากเพราะว่าร้อนหนึ่งแล้วแบบบันไดหลายขั้นมากแต่ว่ากูจำได้ว่ากูไม่เหนื่อยเลยอะเขาจัดโปรเจกต์กันใช่ป่ะตอนนั้นมันจะมีสมัยแบบเป็นดาบโซชิอะดาบเหมือนดาบ
ร้อน อืม อืม อ่าใช่ใช่
Star Wars อะ
ใช่
เขาจะต้องกูไม่แน่ใจว่าเอาดาบไปวางตามโต๊ะหรืออะไรอะแต่กูอะเป็นคนไปช่วย
อ่าสตาฟ
staff วาง
เออเก๋
พี่มดอะพี่พิกเลตอะดูใช่ป่ะเขาเป็นแอดมินอีกคนหนึ่งอะเขาบอกว่าน้องช่วยพี่แบบจัดวางอะไรอย่างงี้นะกูแบบภูมิใจมากเป็นภาษากูแบบ
ใช่
complete กลายเป็นโซวอนอะในชีวิตนี้แต่ว่า กูก็มีความทรงจำที่แบบเจ็บปวดกับการเป็นโซวอนเหมือนกันนะ ตอนประมาณม.1อะเจสสิก้ามาไทย เจสสิก้ามาคนเดียว สมัยนั้นก็จะมีแบบไปรับกันที่สนามบินใช่ปะกูอะเป็นเด็กม.1ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
แล้วอยู่ต่างจังหวัด แต่ว่าเป็นเด็กเอาแต่ใจมาก คือเรียนอยู่ แล้วพอรู้ว่าเจสสิก้ามาคือโทรไปหาแม่ว่าแบบอยากไปสนามบินเพื่อไปรับเจสสิก้า แล้วมึงคิดดูกูอยู่นครปฐมอะแล้วกูจะไปสุวรรณภูมิไม่เคยเล่าให้ฟังเลย ก็เดินเข้าไปแล้วมันก็ใหญ่มาก กูงงแล้วกูไม่รู้จะเริ่มหาจากตรงไหนอะแล้วคนก็เยอะไปหมดเลยอะกูก็ไปเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เว้ย
อืม
ผู้ชายนั่งกูจำได้เลย ยุ่งอะยุ่งอยู่คนเยอะกูแบบมึงนึกภาพเด็กแบบตาดำๆจากต่างจังหวัดอะ
เออ
พี่คะ
เจ็ด
ดาราเกาหลี กูยังพูดไม่จบประโยคอะกูพูดดาราเกาหลี ไม่รู้ครับประวัติกูอะ
โคตรแย่
กูอยากจะร้องไห้อะมึงกูก็เข้าใจเขาแหละว่าแบบเขายุ่งอะว่าเจ้าหน้าที่สนามบินอะบางคนเขาก็เบื่อเวลาแบบแฟนคลับมาแล้วยิ่งกูเป็นเด็กอะแล้วเขาก็พูดด้วยแบบสีหน้าแบบรำคาญเต็มที่แล้วแบบตะคอกกูอะแล้วก็บริการคนต่อไปต่อแล้วกูก็ยืนแบบ
อะ ใจมึง อืมอืม
จะร้องไห้อีดอก
ตอนนั้นอยู่คนเดียวปะ
อยู่คนเดียวกูไปคนเดียวไหนๆมาแล้วอ่ะกูว่าโทรหาพี่ชายช่วยเข้าไปดูในบอร์ดโซชีแฟนให้หน่อยว่าแบบเจสสิก้ามาจาก gate อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันไม่มีหรอกมึงเพราะว่าอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม
real time อ่ะเขาดูกันจากทวิตเตอร์อ่ะสักพักหนึ่งอีดอกกูยืนแบบงงๆอยู่เสียงกรี๊ดมาจากชั้น4มั้งชั้น4ป่ะชั้น4หรือชั้น2ที่มันแบบอะไรวะอ่ะกูอยู่ตรงไหนไม่รู้อะแต่กูจำได้ว่าตอนนั้นกูแบบวิ่งตามเสียงกรี๊ดอะขึ้นบันไดเลื่อน
อืม วิ่งไม่ชิดชีวิต
แบบสุดท้ายคือกูไปก็คือไม่มีเฮียอะไรแล้วอะ
อืมกูเข้าใจ
มึงแล้วกูก็กลับบ้านแบบเสียค่าน้ำมันทะเลาะกับแม่โดนด่ากูก็แบบกูจะไม่ไปอีกแล้ว <laughs> ประสบการณ์ช้างเย็ดมากอะ
ส่วนของกูเหรอ ถ้าพีคสุดคือวันที่ Girls' Gen จะต้องมาออกตรงเวทีสยามพารากอนของทรูอะ
สีส้มปะเสื้อสีส้มโอเค่
สีส้มใช วันนั้นอะมาก่อน8คนซูยองยังไม่ได้มาซูยองตามมาจำได้เลยว่าไฟประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงเนี่ยแหละเนี่ยนัดกับพี่ไปตามซูยองก่อนเพราะคิดแน่นอนว่าทุกคนจะต้องไปรอที่พารากอนตั้งแต่หัววันใช่ไปรับซูยองที่สนามบิน
อืม ไปตามที่สนามบินค่ะไปตาม เชียร์
แล้วคือเหมือนตอนนั้นอะจำได้ว่าคิดเองเลยคิดตอนเช้าแล้วไปเลยอะแบบพี่เล็กไปรับซูยองกันพี่เล็กก็บ้าจี้ไปด้วยเว้ยแต่ความพีคคือแบบเหมือนลงมาปุ๊บแล้วเหมือนเวลาเราไปสนามบินอะคือเราเจอพวกโซวอนด้วยกันไงเราอาจจะไม่รู้จักเขาหรอกแต่เราแบบว่าเฮ้ยเขาจะต้องรู้แน่เลยว่าซูยองจะออกต้องออก
อืม
gate ไหน
เออ
เดินตามเขาไปสรุปเดินตามยังไม่ทันจะหาจุดเลยเสียงอ้ายเสียงกรี๊ด
ไอ้เฮียไม่ทันใช่ไหม
มือถือกล้องอยู่อะ
เออ
แต่ซูยองตัวแบบเท่าจิ๋มมดอะ <laughs> แล้วในกล้องอะเป็นภาพซูยองแบบหันมาแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็หายไปเลยคือณตอนนั้นคือแบบ จำได้ว่าประมาณม.3 ม.4 นะจำไม่ได้นะคือเด็กมากอะแล้วออกเงินไอ้ค่าแท็กซี่อะ
อืม อืม เออ
ประมาณ500กว่าบาทอะ
ไอ้เหี้ย
แล้วแบบมา 500ไม่ได้อะไรเลยอะตอนนั้นรู้จักกับพี่เจ้าของเพจโซชีแอดดิกคือเขาขับรถมาถ่ายซูยองด้วย
เออ อืม
แล้วเขาก็จะไปที่พารากอนต่อเราก็เลยเหมือนแบบพี่แบบขอติดรถไปด้วยนะอะไรเงี้ยอารมณ์แบบคุยกันนะตอนนั้นอะโดดขึ้นรถเขาเฉยเลยเว้ยนั่งอัดกันประมาณแบบ7
เออ เออ
คนอะ
จริงปะ
คือไม่โชคพี่เขาพังไปแล้ว
แค่เป็นโซวอนก็คือมึงแบบเป็นพี่น้องกัน
ใช่ จำได้ว่าวันนั้นอะสยามร้อนมากตั้งแต่เช้าไม่ได้กินข้าวรอตั้งแต่ประมาณบ่ายสองอะคือยืนตรงนั้นไม่ไปไหนอะเพราะกลัวเสียที่อะโซชิอะออกมาประมาณ6 โมง 5 โมงครึ่งเป็นลม จริง เป็น moment แบบเหมือนอยู่ดีๆอะคือมันไม่ใช่เป็นลมอะแต่มันคือวืบแบบวืดไปอะเหมือนวูบไปเลยอะในสติอันเลือนลางนั้นอะคือการ์ดอะแหวกทุกคนเพื่อมาหิ้วกูอะเข้าไปในห้างอะแล้วเหมือนมันได้แอร์ไงแล้วก็มีพวกพี่นักข่าวดีมากเลยเขาก็แบบยาดมมาแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนหลับแล้วตื่นอะเฮ้ยเฮ้ยแบบอะไรเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นอะไม่ได้สนใจเลยแบบเฮ้ยโซเชียลมายัง <laughs> จริงๆคือในใจแบบจะร้องไห้แล้วอะแบบคือมัน
กูยังไม่เห็นเลย
fail ตั้งแต่ซูยองแล้วไงพอเราเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บสักพักก็คือเราได้ยินเสียงกรี๊ดก็คือเขาออกมากันแล้วอะพอเขาออกมาปุ๊บฉันอะมาอยู่ตรงนี้ร้องไห้เลยนะแล้วก็แบบนี่ก็เลยแบบโทรหาพี่เล็กพี่เล็กเป็นลมอะหนูขอกลับก่อนนะแล้วก็กลับเองขึ้น
เป็นลม อืม
BTS เองอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นโซวอนที่ไม่มีบุญกับ ไม่จริงๆคือไม่มีบุญกับเกิร์ลเจน
การเห็น
ใช่ยกเว้นถ้าสมมติ
เป็นโซวอนที่ไม่มีบุญกับเกิลเจน
ใช่จนแบบหลังๆอะพอมีอะไรมาปุ๊บจะไปตามดีไหมวะ
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแต่เชื่อว่าทุกคนก็จะมีประสบการณ์แบบเนี้ยแหละอืม
ใช่ใช่ใช่ ใช่กูว่าทุกคนมีเว้ยถ้าแบบว่าชอบมากอะจนไปตามอะเราว่ามันต้องเคยเจอแบบอุปสรรคอะไรบางอย่างคอนไทยอนครั้งหน้านะคะถ้าใครไปก็อาจจะได้เจอเราสองคนแบบว่าทำบัตรหายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหน้างาน
อืม จริง แต่ว่าการเป็นโซวอนก็คือทำให้เราได้อะไรเยอะเหมือนกันมันเป็นอะไรที่แบบฉันรู้สึก fail จากโรงเรียนแค่กลับมาแบบเปิด
อ่า
MV อะเนาะแทนนี่ยิ้มให้กันอะฉัน
โอ้ โอ
ก็ยิ้ม <laughs> ยิ้ม
้
ตาม
Make my day
made my day แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแรงบันดาลใจวัยเด็กนะใช้คำว่าอย่างนั้นเลยอะโตมากับเขาเลยอย่างเงี้ย
ใช่ แต่คนที่ไม่ชอบเต้นเนี่ยกูเต้นจีนี่ได้
สิ่งที่เขาให้กูมากที่สุดก็คือแบบความอยากผอมอะ <laughs> เคยช่วงหนึ่งไงไม่ใช่ตอนนี้
อืม
<laughs> เป็นไอดอลอะก็แบบใช่ไหมน่ารักหน้าตาดีเออ
อืม เราก็อยากเหมือนเขาอะไรเงี้ยอืม
เราว่ามันก็ต้องมี moment ที่แบบอยากดูแลตัวเองเหมือนเขาจังเลยอะไรเงี้ยแต่อีกสิ่งหนึ่งที่คือได้คืออะไรวะ
อืม ใช่ NC การเป็นสวอนทำให้เรารักการอ่าน
เออ
เออ เฮ้ยจริงๆคือแบบ fic อะมันไม่ใช่ fic ไก่กานะเว้ย
อืม
ทุกเรื่องอะบางคนเป็นหมอมาแต่งก็มี
เรา writer เขาแบบหาข้อมูลจริงๆอ่ะเขาหาข้อมูลจริงเขามีข้อมูลจริงๆอ่ะบางทีแบบได้
คิดได้ไงอะเออ
educate ตัวเองเรื่องต่างๆนะคะ
อืม จำปราสาทนอยชวานสไตน์ได้จาก fic พี่มาบุงจำได้เลยว่ามันออกข้อสอบในสังคมแล้วตอนนั้นเชี่ย ปราสาทนี้กูรู้จักจาก fic อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีสาระนะแต่พยายามดึงเข้าสาระให้ได้ว่าแบบว่าโอเคฉันได้นู่นได้นี่จากประสบการณ์นี้
เออ
<laughs> ค่ะถ้าทุกคนเคยเป็นโซวอนเหมือนกันมีประสบการณ์ดีๆหรือว่าประสบการณ์ช้างอะไรก็สามารถแชร์กันข้างล่างได้นะคะขอโทษสำหรับคนที่ไม่รู้จักเกิร์ลเจนหรือว่าไม่ได้ชอบด้วยนะคะก็คลิปนี้ก็อยากมานั่งเมาท์มอยกับเพื่อนวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดกล้องค่ะ
ลืม
ปิดเป็นนะเนี่ยคนเนี้ย